เขื่อนที่ในหลวงวางแผนไว้แล้วก็ได้ทำเป็นลำธารของน้ำที่ผ่านมาทางนี้เป็นปฏิรูปประเทศเหมาะสมที่จะทำความเจริญได้แล้วคนมากันหลายทิศหลายทาง มีชื่อจำไม่ได้นะวันประชุมกันที่ว่าจะทำกันยังไงงานนี้ก็มีหลายท่านด้วยกันเนี่ย เราไม่สามารถจะนึกชื่อได้เพราะยังไม่คุ้นกันเท่าไหร่แต่พบหน้าพบตาพอยิ้มกันได้ในวันนี้ท่านก็ช่วยเต็มที่ เช่นนำมังกรมา ตั้งบารมพิธีเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มังกรเนี่ยมันจะออกได้มันต้องงานใหญ่มีการแห่มีการเทิดทูนสิ่งต่างๆที่ศักดิ์สิทธิ์พระอินทร์พระลมพระพรหมพระยมพระการเท้าเจ้าโลกบาลท่านก็ส่องพระเนตรลงมาดูว่าดูโน่นสิในเมืองนั้นที่นั้นคนชื่อนั้นกำลังทำบุญเพื่อความเจริญของแผ่นดิน จึงเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เหลือเกินใครได้มาเห็นงานนี้แล้วพูดกันจนวันตายว่าโอ้ประทับใจเหลือเกินงานครั้งนั้น ถึงอาตมาเองนะ80 ปีกว่าแล้วยังไม่เคยเห็นงานเช่นนี้ ทั้งๆเขาสถาปนาให้เราเป็นประธานในการสร้างแต่เราก็ตื่นตัวตื่นใจเหมือนกันว่าอะไรกันนะแปลกประหลาดเหลือเกินคนก็อุ่นหนาขวาข้างคว้าขนก็ไม่ตก การเลี้ยงโรงทานก็อุดมสมบูรณ์พระสงฆ์องค์เจ้าก็มาช่วยรออาตมาเป็นชั่วโมงกว่าจะมาได้ต้องต่อโทรศัพท์กันเรื่อยไปว่าถึงไหนกันแล้วนะเราว่ารอก่อนเนี่ยเราก็ทำเวลาอย่างแรงเลยมาทันพอดี เงินทองก็เข้าไหลหลังกันไหลหลั่งกันเข้ามามากมายหลายที่หลายทางจึงขออนุโมทนาสาธุการแก่ท่านเจ้าภาพผู้ที่มาช่วยเหลือเกื้อกูลทั้งหมดเลยขอให้สมบูรณ์ด้วยจตุพิธพรชัยให้มีอายุวันนะสุขภละสิ่งอันใดเป็นของดีอันจะมีขึ้นกับพวกท่านขอสิ่งนั้นจงพลันสำฤทธิ์จงพลันสำฤทธิ์ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเทิน ขอเจริญจุกเจริญพรกับท่านเจ้าภาพและคนที่มาร่วมบุญทั่วหน้ากันและกันตลอดละกาลและนานเทิน
คุณผู้ชมครับ ที่ท่านผู้ชมได้ชมไปทั้งหมดนั้นก็คือ น้ำใจไมตรีของคนไทยที่มีให้กัน นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ จากนี้ไปพี่น้องชาวอำเภอบ้านคา และอำเภอใกล้เคียง เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะสะดวกขึ้นไม่ต้องเดินทางไปรักษาไกลอีกแล้วครับ เพราะโรงพยาบาลบ้านคากำลังจะถูกก่อสร้างขึ้น ท่านใดมีจิตศรัทธาที่จะร่วมสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลบ้านคา ก็สามารถโอนเงิน ผ่านมาได้ที่บัญชี กองทุนพัฒนาโรงพยาบาลบ้านคา ธนาคารกรุงไทยสาขาสวนผึ้ง เลขที่บัญชี 7-290-190-912 และบัญชีกองทุนพัฒนาโรงพยาบาลบ้านคา ธนาคารออมสิน สาขาสวนผึ้ง เลขที่บัญชี 0-200-380-451-32 ส่วนคุณผู้ชมท่านใดต้องการแนะนำสถานที่สร้างบุญหรือติชมรายการ ก็สามารถแจ้งมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผม นรคมพิษกอนนิ่งและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ เป็นประจำทุกสัปดาห์วันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ